อย่างเดียวอย่าไหม้อย่าขาดอย่าเละถ้าเละนะมันหายากเวลาเริ่มเขาเริ่มจากทางนี้นะครับ หัวคอมตัวนี้ทิ้งนะครับ อย่างนี้ให้ดูก็ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะว่าบางคนก็ อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปความยุ่งยากนะครับการหา
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่ม EP 2 กันเลยนะคะ
เราก็จะมาต่อกัน EP 2 ค่ะ EP นี้ช่างทองจะรื้อขดลวดทองแดงของทุ่นให้ดูนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะของเดิมนะคะ รอบเดิม นะคะ แล้วก็การลงหัวคอม จุดเดิมนะคะ แล้วก็ให้ดูวงจรด้วย ถ้าใครที่จะพันและดูคลิปนี้อยู่ก็ให้ไปดูคลิปเขียนวงจรก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ จะมีทั้งหมด 5 คลิปนะสำหรับทุ่นตัวนี้ค่ะ เริ่มกันเลยจ้า
ตัวนี้ลง มอเตอร์ตัวนี้ลง14นะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะ แล้วก็หัวคอมที่ลงก็ ตัวนี้มันขาดนะ ก็เลยจะรื้อดูข้างในดูตรงซี่ที่มันไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อกันเลย
ลง4นะคะ ทุ่นตัวนี้นะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรื้อนะคะ เพื่อจะนับรอบนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลเก่าทั้งหมดนะคะ ของทุ่น DC 20 โวลต์ตัวนี้นะคะ เป็นทุ่นที่ตัวเล็กมากๆเลยนะคะ เทียบกับฝ่ามือเนาะ คลิปนี้ก็จะได้เห็นขั้นตอนการ รื้อด้วยนะคะ ส่วนมากขั้นตอนการรื้อจะไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานาน เพราะมันต้องละเอียดค่ะ ค่อยๆรื้อนะคะ ให้ทุกคนโฟกัสขดลวดของเดิมไว้นะคะ เพราะว่าการโมจะต้องเพิ่ม เบอร์ลวดหรือเพิ่มรอบนะคะ หรือเพิ่มทั้งสองอย่าง หรือเพิ่มอย่างใดอย่างหนึ่ง ขดลวดมันก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเมียช่างจะแคปไว้ให้เนาะ ช่างทองขอตรงหัวคอมนิดนึง ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นให้ดูหน่อย เดี๋ยวนะ มัว นี่ค่ะ โอเคจ้ะ
น่าสงสาร
ครับเราก็จะมารื้อดูวงจรกันนะครับ ดูรอบด้วยนะครับ ซึ่งมันตัวนี้มันจะเป็นตัวแข็งๆนะ ก็เมื่อกี้ก็พยายามเอาตัวนี้ออกนะครับ เพื่อให้ร่องมันโล่งนะ อันนี้ก็ของตัวนี้นะครับ ให้สังเกตตรงหัวคอมตรงนี้นะครับ มัน ตัวนี้มันจะค่อนข้าง แปลกนะครับ จริงๆมันต้องมี4เส้นนะ แต่ว่าเท่าที่มอง มันจะมี3เส้น เท่าที่ดูมันจะมีแค่3เส้นนะครับ ทุกซี่จะมีแค่3เส้นนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างแปลกนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะไม่แกะข้อมูลเดิม เราก็เอาแค่ร่องลงนะครับ ร่องลงแล้วก็ทิศทางพันนะครับ อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวช่างจะแกะข้อมูลเดิม ให้ดูเท่าที่คิดว่าจะแกะได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ดีเอาตัวที่มัน ไม่ไหม้ไม่ขาดนะครับ มาจะดีกว่า
ตัวสมบูรณ์ที่สุดเนาะ
ใช่ตัวสมบูรณ์หรือเป็นตัวใหม่เลยก็ได้นะครับ เราคิดว่าอยากจะโมให้มันแรงขึ้นอย่างเงี้ย
ก็อาจจะได้เห็นนะคะ เพราะว่าทุ่นรุ่นเนี้ย ของ FC ท่านนี้เขามีหลายตัวค่ะ ตัวนี้คือตัวสำรองนะคะ ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ก็จะ อาจจะได้ ชมตัวใหม่เลยนะคะ เพื่อส่งมาให้เมียช่างทำคลิปให้ดู แบบละเอียดก็ เดี๋ยวคุยในไลน์กันเนาะ ค่ะถ้าได้ทุ่นตัวใหม่มาก็จะมาลงคลิปให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ คลิปนี้ช่างทองก็บอกว่าเดี๋ยวช่างทองจะแกะเท่าที่จะแกะได้เดี๋ยวมาดูกันเนาะเพราะว่าขดลวดมันขาดค่ะ ก็ทำให้เราทำงานยาก คลิปนี้ก็จะละเอียดที่สุดนะคะเนี่ย
ตัวนี้หลักๆก็เนี่ยนะครับ1 2 3นะก็เป็นซี่ที่1ที่2ที่3นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาเกาะตรงนี้นะ แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นว่ามันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะไอตัวที่จะเกาะต่อไป
ตอนนี้เรากำลังแกะข้อมูลทุ่น DC 20 โวลต์นะคะ ส่งมาจากกาญจนบุรีค่ะ หรือเพื่อเก็บข้อมูลเพื่อจะพันขดลวดทองแดงใหม่นะคะ แล้วก็จะโมด้วยนะคะ ให้มันแรงขึ้นนะคะ จะเพิ่มเบอร์ลวด หรือเพิ่มรอบ หรือเพิ่มทั้งสองอย่างก็ติดตามรับชมเลยจ้าเนาะรายละเอียดทุ่นตัวนี้มีทั้งหมด 5 คลิปนะคะ เข้าไปรับชมได้เลย
นี่นะครับ เราก็ มันมาทางนี้นะครับนี่นะ ตัวที่เราเห็นก็คือเขามาจากซี่นี้นะครับ
ข้อมูลเดิมสำคัญมากนะคะ ถ้าใครที่จะพันมอเตอร์ต้องเก็บข้อมูลเก่าทั้งหมดนะ ส่วนการพันใหม่เราจะพันแบบเดิมไหมก็ค่อยว่ากันอีกที นะคะ แต่เราต้องมีข้อมูลเดิม นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หาข้อมูลเดิมของทุ่นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเมียช่างจะมา ถ่ายการหาข้อมูลเดิมของ oil free ให้ดูนะคะ เพราะว่ามีแต่การพันเนาะ ใครอยากรู้ก็ให้คอมเมนต์ไว้นะคะสำหรับมอเตอร์ oil free นะ แต่ถ้าใครอยากรู้รอบใหม่เบอร์ใหม่นะคะ พันยังไงก็เข้าไปรับชมได้เลยลงไว้เยอะ แต่การรื้อหาข้อมูลยังไม่เคยลงนะสำหรับมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ
หนึ่ง
ช่วงนี้ก็พยายาม
นี่หนึ่งรอบครับหนึ่งรอบนะ
โอเค
จะมาที่สองรอบดึงแล้วก็ขาดนะครับ
ทำให้หาข้อมูลยากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าทุ่นมันไหม้นะ
คือถ้าช่างหาข้อมูลแล้วก็เขียนไว้ให้มันจะง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าต้องให้มา
หน้างานเลย
ทำอย่างนี้ให้ดูก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
จับ
เพราะว่าบางคนก็ อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปความยุ่งยากนะครับ การหาข้อมูล การทำให้มันดูชัดเจนดูละเอียด มันก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้า เราหาเสร็จแล้วคุณดูตรงนั้นมันก็อาจจะง่ายไป ก็หารอบก็หาประมาณนี้นะครับ เราก็ดึงทีละรอบนี้นะ ทำไม่ยากนะครับ ขออย่างเดียวอย่าไหม้อย่าขาดอย่าเละถ้าเละนะมันหายาก เห็นไหมครับ สรุปแล้วเวลาเกาะ สุดท้ายเขาเกาะทางนี้นะ แต่เวลาเริ่มเขาเริ่มจากทางนี้นะครับ แล้วเกาะหัว เริ่มหัวที่สอง สิ้นสุดหัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ หัวคอมตัวนี้ทิ้งนะครับ ไม่เอานะ
เพราะว่าลูกค้าได้ให้เปลี่ยนหัวคอมใหม่ เดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ เป็นอะไหล่ที่ลูกค้าซื้อมาเองนะคะ สั่งมาเองเนาะมันก็จะเป็นผลดีกับ ลูกค้าแล้วก็เป็นผลดีกับเราที่ไม่ต้องไปเสียเวลาสั่งอะไหล่ด้วย เพราะว่าหัวคอมค่อนข้างหายากค่ะ
นี่นะครับ ก็ เราก็ได้แน่นอนแล้วว่า ตัว ที่สองนี่เป็นตัวเริ่มนะครับ มันมาจากทางนี้นะ 1 2ตัวที่สองนี่เป็นตัวเริ่มนะครับ ถ้า เราเขียนจากตัวนี้เลยจาก ที่ให้แบบไว้นะครับ จากที่ให้แบบไว้ ตัวนี้ เราก็จะเริ่มนับจากตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง หนึ่ง อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นสาม อันนี้เป็นสี่นะครับ ก็จะ ตัวนี้คือตัวในตัวที่โดนทับนะตัวนี้คือตัวที่โดนทับก็เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ จากชุดในเลย ชุด ก็คือเขาจะมาจากชุดที่ เราดู ชุดนอกนี้ก็ได้เขาจะมาจาก หัวที่สองถ้าตัวนี้ ก็จะมาเริ่มมาจากหัวที่สอง ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับเขาจะเริ่มมาจากหัวที่สอง เริ่มมาหัวที่สอง ก็พันแล้วก็ สิ้นสุดหัวที่สาม แล้วก็เริ่ม แล้วก็มา แล้วก็ออก ตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็หนึ่ง สองเราก็จะมาจากหัวที่สอง อันนี้คือเริ่มนะ แล้วก็ออกนะครับ เริ่มแล้วก็ออก มันเป็นหัวที่4นะครับ เดี๋ยวก็ทีนี้ก็ จะดูรอบนะครับ รอบก็เราก็ดูจากฝั่งทางนี้นะครับเพราะฝั่งทางนี้จะเยอะกว่าทางนี้นะ1รอบ2รอบนะครับ3 4 5 6 7 8ก็8รอบนะครับ เราก็จะเป็น8รอบ8รอบ ส่วนขนาดลวดเดี๋ยวจะวัดขนาดลวดนะครับ ขนาดลวดก็ เบอร์23นะครับ เบอร์23
โอเคค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปพันขดลวดเข้าไปเลยเดี๋ยวให้ช่างทองรื้อนะคะเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวช่างทองรื้อและทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนพันขดลวดกันเลยค่ะ EP ต่อไปนะคะ โอเค
ก็จะมาเปลี่ยนหัวคอมให้ดูนะครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวคอมก็คือเป็นอีก EP หนึ่งนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าทุ่นตัวนี้5คลิปหรือ5 EP นะคะเนาะ 4-5 คลิปนะคะ ก็จะได้ชัดๆค่ะ ใครอยากชมจุดไหนเป็นพิเศษก็กดคลิปนั้นเลย ใครอยากพันเป็นก็ดูให้ครบทั้ง5คลิปนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะคะ เพื่อให้คนที่สนใจได้เข้ามารับชมคลิปที่อยากชมจริงๆนะคะ แล้วก็ทุ่นตัวนี้ละเอียดที่สุดค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปพันเลย หรือจะเป็นคลิปเปลี่ยนหัวคอมก็เดี๋ยวดูกันอีกทีค่ะ จะต้องเป็นเปลี่ยนหัวคอมก่อนแน่นอนค่ะ โอเคจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ